พร้อมด้วยชาวบ้านบ้านเมืองแม่งผ่านคำเป็นผู้ประมูลเป็นผู้เจ้าสักผุขาไม่เที่ยงแต่ว่านำพาทุกสิ่งทุกอย่างกับด้วยความมักความปรารถนาอย่างสวยถูกไหมดึงกันภาษาโอ้โฮเฮียนกับล้ำหนึ่งสองหอผุขาไม่ได้ที่ไม่ได้เยลากาไม่ดัน ข้องของพนการคนเข่างประมาณนี้สามพัทยาแต่ลสังไางนะครับโคกข่าร้ายเกินเลยเจ็ดสิบจ็เมืรเลยะตเมื่อเหศกป่าเอนคำนองคำหลาในพี่น้องหากใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้ี่นะครับทุกคนนิเพิ่มดก็ร้านหลาแต่เมื่อเท่าก็ติดโคตรตึงเท้าแห้งส้างสารบ้านเา สิเล้วไหวหงม้อนอ่าอกอบปกใจนำเอฟซีทั้งหลายเนาะท้าไกลหรือทางไก่าาสาร์เมกาทัางเมืองไทยหรือว่าเมืองเราเขากัอบกใจโอนา ร่วงเสือดขึ้น <laughs> จังหวะแหละเอา้าไปได้กะอดกะอดเกาเนื้อพี่น้องนางเอ้ยไอ้น้องเองพิ่นไปกินข้าวก่อนน้องเมื่อนี้กะถือว่าเป็นข่าวดีสําหรับอ่านคนเขตนี่กระแม่นอะชาชนทางเขตนี่พี่น้องที่ว่าโอ้สุนซงผาเถ้าเพชหลายสีสีได้มีคำว่าเอืน้นภาษาเฮากะ หงหมอหน่อยกับว่าแม่น้องพี่น้องไฟฉีเป็นเอฟซีของน้องคำหลา้าฉิมาซอยเพิ่นส่างสากาเชิญเด้อพี่น้องพระว่าสิเป็นถนนหนทางบันที่ให้น้องเพิ่อนอไปกินข้าซะก่อนเพราะว่ายังไม่กินขา้าเช้าเพิ่นมาได้ คนทางเสร็จน,นี่กับเบิ้งเด้อพี่น้องตอนนี้ค่ะเป็นเดีย๋ยวนี้เนาะทางเขาวัดว่าทีะ่ะอ่าไปเลยครับก็จะเพิ่นเห็ดบนลงมือแล้วเราก็จะมาถ่ายพี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งอีกเท่านึงเนาะอันนี้ก็น้นองคำหลักก็ดีใจอย่างน้อยก็สิมีคนทางดีแหละพี่น้องบ้านนี้เขาวาดัดไปเห็ดไปทานก็นได้บุญหล,ลายๆบุญขำนำสู่สางลูกปลุกขึ้นพี่น้องล่ำรวยล่ำรวยบรรทุกขู่ทุกคนกินข้าวกินข้าว

ว่านขวไม่น้ขวดจะขวด้ขวดดขวละโอยตแกงจายิ่จัเนาะขวขวอขวดจะแม่ขวเห็นผู้ชมว่าขวดกบวด้ขวาขว้เอ้าอบอันยาวออกมาบบขอหมแล้วพอขึ้นพอ พ่อหน้าแหนะอกินดับก็ได้กินเลยมาเลยอ่นั่งเ้เ้งเียนกันค่ะใช่โอ้เล่นแล้วพักขึ้นยนยนมาพักขึ้นยนมันล้มพัขึ้นยนมันล้มแข้งลงแข้งลงแข้งอยกินตตางขึ้นกระดุมแตกตุบขวกพัอ้เ้งเด้งเียนกันนะกระเปลี่ยนอันนี้เด้งเ้งฉลันเด้งเ้งสาวแม่ขวั่งเขา้ไมทํามาพี่เด้งเ้งเียนกันมามา กกินกระดูกแตกตุบโละไปกระต้นจเราในปรากเระแตงมี่นกเ่นกินกินอพี่น้องเฮาก็จะลงไล่แล้วใค้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลน์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องตกุตคนอันนี้กระเซ็นส้มประตูกุตคนยินดีนำทางบ้านจะขึ้นเนือพี่น้องบตกุตุคน

เจ้าขิดได้วมาข่อยสี่มือเออมีการลองเพลงได้ค่ะวันนั้นน่ะไปลำพันธ์เลยข้าดิยังกินข่าวไปส่วนไปลพันธุ์เนี่ยเจ้ากระดีข้าวกอนเจ้าซื้อเบียร์เด้หมดแล้วค่ะคุณหล้าลองเพลงเอาอยู่ใส่ยู่นี่แล้วเงินพอบ้านนี่โอ้ยพอบ้านเพคนเลี้ยงคอยเห็นแล้วเงินพอบ้านเลี้ยงคอยก็มีส่วนน้ำสี่แสนผม พอคอยบ่พะาเอาตัวสีขายังมด้ขาที่อํานมนฮะอเราจะกินเอาไ้พอเราจะยาวน้มเหมือนเราูงเขาไม่ไ้เอาในั้เอาเมอยห่ะเอ้าเหมอเราบลเมือนเรานี่แหละโมไดเออจ้อ่างนี้ี่อสออกไปลำพันยังหมอกเงยอ้อเจ้าอย่นี้เอะไรอ้าวเือไเด้เอนี้ะ้าที่เอาเด้อ เราได้ได้แนด้ใช่เอามาทำอะไรมาดูมานั่งีนะตกไป้วยมาพว่างก็ว่างไปเนี่เดี๋ยวไปดีมารเส้นหาไม่เจตกไว้มาวจะวางโอเเลยลแล้วก เดี๋ยวนี้ว่าเขาหมดทาด้ยเยนี่นี่านเคียวคนมาหาเส้นหาตาอยู่บันเบึกบันดินครับมาใส่พัวาไงวานไงนักได้เด้อนักได้นักไดอันซีมาตันบ้าอันนบอยากเสียได้

อันาพ่ไปดใ่ไม้ม้บนน้มีผู้ได้รอยบนผูได้ใจลรยังหนุ่มดเลยยเลผู้ไดรอยเอาแบนี้เลว่ายังดีอยู่ว่าออกอากาศแล้วก็เห็นว่าล้มผพาโบาเนาะพาโบาณเนาะมันดเสียบ้านใหเอาเอามาใครย่นร์บผอาจวาวานี่ยนะจันนี่จะแจง เงินเลี่ยมบอบัดเงินน้าบ่มีบ่เจ้าเพิ่มาถูกบอหัวใจาวักะไรบัดได้บ้างช่องมือนไี้รบแล้วเาเล้อแอไ่ใช้เลยรบแล้วไม่รัดแซ่บบอไม่รัดแมาดกไมเจ้าคอโทาอันั้ะไม่เทาไปัยจะวะมือบ้ามือคือนี่นซื้อเนื้อเอะ แม่ในว่นี่เสนเนื้อวรรันลูกซื้อสุพีสุนองต้นเบิดมามามานังสักอได้เงินเลยจากมืออบอสที่ได้เงินสิได้หนทางเลยจะแม่จะเพิ่นขู่กันเนาะาเบินาเบิต้นปีช้างไรก็ได้ของต้าน้องบได้เคยได้คนทางก็หักกทได้ก็บุเคยได้อย่ี้อาจจงเลยตองบอกเาว่ตจรง

พอเท่าเนี่ยเพาะแนวนึงนำบานพ่งนําหอทำลายแค่เท่าเนี่ยแค่เท้าสองคนนี่หลอกแล้วแค่เอาน้ำเข่าเสดได้มันจงสิได้เต้าน้ายจะเอาน้ำเข่าสุกสลายนี่ทานกันเหรเดี่ยวทานหน้าบ้าใกลๆไกลยุ่มันาบุมีแนวอันคิดไรเงินเขาเขาอะนะเขาบมใส่

แก่มม่ได้เหมแล้วน้ำแก้วผมก็ได้จมงบรได้อยู่ม่อก่นโอ้ิน้เลจ้ะเฮ้ด้ไเรีนหน่วยโจับชา้นแก่น้อยากใส่ช่วยันมาตกินก่อนจิ้งมือนี่กันเนาะกระ ເລືອກງາມໆດີກະສະຫຼອງພໍ່ບ້ານເລີຍເປັນແຖງມື້ນີ້ອະແດ່ໄປສະຫຼອງແດ່ໆຄຳຫຼ້າຊິມາກິນວ່າແລກກະສະຫຼອງບໍ່ນາກະໄປສມາມນກສອງເລີລ ทลองเลยแล้วมีคำหลาชงของกินมาสุนิดสบายดีคุณเจ๊หนึ่งมา่อได้กินข่าวกบนองคำหลาเด้อเพอนใดของกินแสบได้พี่น้องกอยป้าสบายดีนุงเตะเจ๊หนึ่งมาเะได้ยาเชียงสียงสวดในเด้อพี่น้องตามภาษาชาบ้านคนนี้นะ ได้ปูไร้คนเนาะมากินเนื้อเนื้อสิน้องบ๊อบีผูหยอกนะหยอกลูกหยอกร้านเองไม่็ไม่ม้อนี่เราเนี่ยวหาญเลย เนื้อล่มเนื้อ XL x สักที่ค่ะ L เลรัดมากเสียไปซอยสซกอาันนีะนมันบังขับเป็นน้อยเจ็ดหนึ่งพี่น็อตพะไรก็ติดใจพี่ตบใ้